สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำ สังขยาใบเตยนะคะไว้ทำไส้ขนมค่ะ รสชาติอร่อยหอมหวานมันค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำสังขยาใบเตยนะคะเอาไว้สำหรับทำไส้ขนมนะคะหรือว่าจะ กินคู่กับขนมปังนึ่งนะคะหรือว่าจิ้มกับปาท่องโก๋นะคะได้หลายเมนูเลยนะคะสำหรับคนที่รักขนมหวานนะคะวันนี้เราอยู่ต่างแดนเนาะเราหาใบเตยสดไม่ได้นะคะเราใช้น้ำใบเตยกระป๋องนะคะแต่สีเขาจะไม่เขียวขนาดนี้นะคะอันนี้เรามาเพิ่มสีผสมอาหารลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะถ้าเกิดใครไม่ต้องการใส่สีผสมอาหารก็สามารถใช้น้ำใบเตยกระป๋องตามนั้นได้เลยเนาะแต่เราอยากให้เพิ่มสีสวยนะคะก็เลยใส่สีผสมอาหารสีเขียวลงไปนิดนึงนะคะอันนี้เป็นกะทินะคะ กะทิกล่องหรือว่ากระป๋องนะคะที่เราหาได้เนาะน้ำตาลทรายไข่แดง แป้งข้าวโพดนมข้นหวานเกลือแล้วก็เนยค่ะ โอเคนะคะส่วนผสมของเราก็มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำด้วยกันเลยค่ะ ค่ะเราจะเอาชามผสมเนาะ ใส่นะคะแป้งข้าวโพดลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทราย เกลือ ไข่แดง ของไข่ไก่นะคะ ก็นมข้นหวานนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยเนยค่ะ กะทิค่ะ เราจะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ คนจนกว่าทุกอย่างไม่เป็นก้อนนะคะแล้วก็ละลายเข้ากันดีนะคะเราถึงจะใส่น้ำใบเตยทีหลังนะคะ พยายามคนไปในทิศทางเดียวกันเนาะ ค่ะพอเราคนทุกอย่างนะคะเข้ากันดีแล้วนะคะสุดท้ายนะคะใส่น้ำใบเตยลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ นั้นนะคะเราจะมากรองสัก2รอบนะคะใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางได้เลยนะคะอันนี้เราไม่มีเนาะเราจะใช้กระชอนนะคะ2ชั้นเนาะกรองแบบนี้นะคะ เพื่อความเนียนเนาะ เนยนะคะถ้าเกิดอยากให้ดีเนาะเราเอาไปใส่ตอนที่เรากวนเนาะจะดีกว่านะคะเพราะว่าที่นี่อากาศเขาหนาวนะคะเนยยังไม่ละลายเลยนะคะ กรองทุกอย่างนะคะจนเนียนแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟเลยค่ะ ค่ะเราก็ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะเราจะมากรวนสังขยากันนะคะ เราจะกวนแบบนี้นะคะเอาชามอ่างผสมนะคะที่เรากรองสังขยานะคะแล้วเราก็จะใช้น้ำเดือดข้างล่างนะคะกรวนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาไหม้เนาะ วิธีนี้นะคะจะออกมาเนียนแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะ ก็จะค่อยๆคนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะเราจะผ่านไอน้ำนะคะ ข้างล่างหม้อแบบนี้นะคะ ใช้หม้อแบบว่าให้มัน พอดีกันแบบนี้นะคะ ค่ะก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็กวนมาได้ประมาณ5นาทีแล้วนะคะเขาก็เริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะกวนไปเรื่อยๆนะคะห้ามทิ้งหนีไปไหนนะคะ เราจะกวนไม่ให้เขาเป็นก้อนเนาะให้เขาเนียนเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวพอเขาได้ที่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เห็นไหมคะใช้เวลาไม่นานเลยค่ะเขาก็เริ่มข้นแล้วค่ะ เราก็กวนนะคะตอนนี้มาได้10นาทีแล้วนะคะเห็นไหมคะเขาก็เริ่มจะเนียนใช้ได้แล้วนะคะสุดท้ายนะคะเมื่อกี้นะคะที่เราใส่เนยลงไปเร็วนะคะเขาไม่ละลายเนาะ ทางที่ดีนะคะมาใส่ตอนสุดท้ายนี่นะคะใส่เนยลงไปนะคะเพิ่มให้เขาสีเงานะคะแล้วก็มีความหอมของเนยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คนให้เนยละลายเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราแค่จะคนให้เนยละลายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะแค่นี้นะคะแค่พอเนยละลายเนาะแป้งข้าวโพดก็สุกเรียบร้อยเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะแค่10นาทีเองนะคะใช้เวลาไม่นานเลยค่ะแค่นี้เราก็ได้สังขยาใบเตยนะคะไว้ทำไส้ขนมอร่อยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้นะคะสังขยาใบเตยนะคะไว้ทำไส้ขนมนะคะหรือว่าจิ้มปาท่องโก๋ยามเช้าๆนะคะหรือว่าขนมปังนึ่งร้อนๆนะคะนี่ค่ะ สูตรนี้อร่อยเป๊ะเวอร์เลยนะคะขอบอกนะคะรสชาติออกมานะคะหวานกำลังพอดีนะคะแล้วก็ไม่ข้นเกินไปไม่เหลวเกินไปนะคะ นี่ หอมหวานมันค่ะลงตัวมากๆเลยค่ะลองทำตามดูนะคะรับรองทำไส้ขนมนะคะอร่อยแน่นอนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ